สวัสดีค่ะชื่อคุณอะไรคะ
ครับสวัสดีครับชื่อไอครับ
ค่ะคุณไอซ์ชื่อจริงชื่ออะไรคะ
ภูจนาปริยวันครับ
ค่ะปัจจุบันศึกษาหรือทำงานอยู่คะ
ครับผมเป็นว่าที่นักศึกษาปริญญาเอกของริสึเมกัง University ที่ญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ
ใช่ครับก็เดี๋ยวจะเดินทางในเดือน9
อันนี้ ค่ะอันนี้เป็นทุนส่วนตัวหรือได้ทุนไปคะ
อันนี้เป็นทุนรัฐบาลญี่ปุ่นครับเป็นมนุโชคังแบบขอผ่านมหาลัยครับ
ค่ะแล้วตอนนี้คุณไอซ์เรียนอยู่คอร์สอะไรคะ
ผมตอนนี้เรียนคอร์สเตรียมสอบ N2
ค่ะค่ะ อย่างนั้น แล้วคุณไอซ์จบโทที่ไหนล่ะคะ
ของผมจบโทที่ นะครับมหาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้า ธนบุรีนะครับใช่ครับมจธบางหลวง
อ๋อธนบุรี อ๋อเรียนสาขาอะไรมาคะ
ผมจบไอทีครับ
จบไอทีนะคะเก่งมากเลยแล้วจบตรีที่ไหนคะ
ครับ เภสัชครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ก็อัสสัมชัญ
แล้วทำไมถึงชอบภาษาญี่ปุ่นล่ะคะ
ครับ
เพราะเรียนมาไม่เกี่ยวกัน
ด้วยส่วนตัวของผมใช่ไหมครับผมเรียนสายไอทีมาครับคือผมอยากไปในด้านวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็สนใจในด้านของพวก media พวกด้านเกมครับ ซึ่งด้านอุตสาหกรรมนี้ก็ถ้าญี่ปุ่นเขา งานวิจัยเขาค่อนข้างก้าวหน้า
แล้วที่นั่นเขาต้องการมากเลยนะคะทางด้านไอทีนะคะ
อ่า ใช่ครับ
ไม่แต่ไม่ใช่ไม่ค่ะ
แต่อย่างถ้าด้านทำงานวิจัยเกมใช่ไหมครับก็ต้อง
ค่ะค่ะ
ญี่ปุ่นเป็นหลัก
ใช่ค่ะ
เพราะที่นั่นเขาจะเด่นเรื่องนี้ใช่
อันนี้ใช่พวกแอนิเมชันหรือเปล่าคะ
จะเป็นเกมลักษณะของวิดีโอเกมครับ ก็เป็นวิเคราะห์ข้อมูลอาจจะเป็นข้อมูลผู้เล่นบ้างว่าพฤติกรรมการเล่นหรือว่า
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อะไรลักษณะนี้
ทางนั้นบุคลากรทางด้านนี้ก็กำลังขาดแคลนนะคะ
ใช่ครับ
ไม่อยู่นานไหมคะกี่ปีคะใช้ทุน
3 ปีครับ
3 ปีนะคะ แล้วเผลออาจจะอยู่ที่นั่นตลอดไปก็ได้ <laughs> เพราะที่นั่นก็ต้องการมากเลยค่ะถ้าได้ข่าวมานะคะค่ะอย่างนั้นขอถามถึง คุณไอ้มีแรงจูงใจหรือแรงบันดาลใจอะไรบ้างคะที่ทำให้ต้องการเรียนกับอาจารย์แบงค์อะค่ะ
ครับ ก็ในส่วนตัวของด้านนี้นะครับคือจริงๆแล้วทางสถานทูตก็ไม่ได้ require ว่าต้องได้ภาษาญี่ปุ่นครับเพียงว่าโดยความรู้สึกส่วนตัวว่าตั้งแต่เด็กใช่ไหมครับก็ชอบพวกอ่านการ์ตูนหรือว่าดูอนิเมะของญี่ปุ่นก็รู้สึกสนใจภาษาญี่ปุ่นเป็นพิเศษด้วยความที่จะไปเรียนภาษาญี่ปุ่นอยู่แล้ว
อ๋อ
ด้วยความที่จะไปเรียนที่ญี่ปุ่นอยู่แล้วใช่ไหมครับก็เลยอยากได้ด้านภาษาไปก่อนเลย ทีนี้นี่ ผมก็ลองคือก่อนหน้านี้ผมก็เรียนอย่างสสทอะไรต่างๆมาบ้างครับแต่ว่าก็รู้สึกว่าโดยส่วนตัวพื้นฐานยังไม่แน่นพอแต่ว่าก่อนจะไปนะครับก็ตั้งใจว่าอยากจะได้ N2 ให้ได้เป็นอย่างต่ำนะครับ
ค่ะ
ใช่ครับก็เลยเจอค้นข้อมูลดูก็เจอของอาจารย์แบงค์ที่เขาว่ากันว่าที่นี่ถ้าในด้านติวใช่ไหมครับก็ที่นี่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นอันดับหนึ่งนะครับใช่
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะ เรียนให้อาจารย์แบงค์ทราบค่ะ แล้วเมื่อคุณไอซ์ได้มาเรียนกับอาจารย์แบงค์แล้วประทับใจอาจารย์แบงค์ตรงไหนบ้างคะ
ครับด้วยความรู้สึกส่วนตัวใช่ไหมครับที่ประทับใจที่สุดคือเรื่อง เหมือน จิตวิญญาณในการสอนของอาจารย์นะครับคือผมรู้สึกว่าอาจารย์เขาทุ่มเทให้กับการสอนมากคือเห็นแล้วผมรู้สึกไม่แปลกใจเลยว่าทำไมหลายคนถึงแนะนำว่าถ้าจะเรียนติวภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมครับให้มาเรียนกับอาจารย์แบงค์
แล้วเวลาเรียนห้องเรียนรู้สึกเบื่อหรือเครียดหรือกดดันอะไรบ้างไหมคะ
ด้วยส่วนตัวรู้สึกว่าสนุกนะครับแล้วก็เหมือนได้ความรู้ตลอดแทบทุกวินาทีเลยครับเพียงแต่ว่าก็อาจจะค่อนข้างเร็วบ้างอะไรบ้างคือด้วยความว่าอาจารย์เขาสอนสำหรับระดับสูงใช่ไหมครับพื้นฐานผมก็ยังไม่ได้แน่นพอขนาดนั้น
ค่ะ แล้วการที่อาจารย์มี pre-test นะคะหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งแล้วก็สอนเสริมในวันหยุดนะคะคุณไอซ์มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
คือ pre-test นี่ผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่น่าจะมีประโยชน์มากครับเพราะว่าจะได้รู้เลยว่า ถ้าจะไปสอบจริงใช่ไหมครับบรรยากาศอะไรต่างๆความกดดันมันเป็นยังไง แล้วก็ที่สอนเสริมที่บอกตามตรงว่าประทับใจมากครับเพราะว่าอย่างทุกวันนี้อาจารย์แบงค์เขาก็สอนแบบ เกินกว่าเวลาที่กำหนดใช่ไหมครับก็ได้ความรู้แบบเต็มๆเลยแล้วก็ยังมีสอนเพิ่มอีกตรงนี้นี่ก็ประทับใจมากจริงๆ
ค่ะแล้วบรรยากาศในห้องเรียนเป็นยังไงบ้างคะคุณไอซ์คะ
ในห้องเรียนใช่ไหมครับ ผมว่าบรรยากาศโดยรวมก็ดีนะครับคืออาจารย์เขาสอนสนุกด้วยครับผมดูนักศึกษาแต่ละ นักเรียนแต่ละคนก็รู้สึกว่าเขามีส่วนร่วมแบบ
อืม
คือเรียนแล้วไม่เบื่อครับ
ค่ะคุณไอซ์มีอะไรฝากบอกอาจารย์แบงค์บ้างคะ
ก็ ต้องขอบคุณอย่างมากครับสำหรับความรู้ต่างๆที่อาจารย์แบงค์ให้มาครับคือหลายอย่างเป็นความรู้ที่โดยส่วนตัวรู้สึกว่าไม่สามารถหาเรียนเองได้จากหนังสืออะไรแบบนี้แล้วก็อย่างบางอย่างที่อาจารย์เขาสรุปมาจากประสบการณ์อะไรต่างๆของเขาครับ ก็รู้สึกว่าตรงนี้นี่เป็นสิ่งที่หาซื้อไม่ได้จริงๆ